สวัสดีครับ Beautiful Soul ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป mini pick a card นะครับ มาอ่านไพ่สั้นๆกันนะครับ ก็มาดูกันว่านะครับ เทวดาประจำตัวนางฟ้านะครับ หรือ Archangel ต่างๆ ของคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือมีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะครับ มีอยู่ 3 กอง กองที่ 1 เป็นหินอาเกต กองที่ 2 เป็นหิน amethyst นะครับ กองที่ 3 เป็นหินลาพิสลาซูรีนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ตั้งจิตทำสมาธิให้นิ่งนะครับ แล้วก็เลือกไพ่แล้วไปดูกันนะครับว่าแต่ละ ชุดนะครับ มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง สวัสดีครับ คนที่เลือก ชุดที่1นะครับ เป็นหินอาเกตนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณ มี Angel of Strength นะครับ แล้วก็มี Ace of Pentacles นะครับ ก็ Angel of Strength มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนเขานะครับ เหมือนท่านอยากจะบอกกับคุณว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตามเป้าหมายของคุณอยู่ หรือเส้นทางชีวิตของคุณอยู่ที่คุณเผชิญอยู่นี้นะครับ คุณได้รับการช่วยเหลืออยู่แล้ว คุณได้รับการ support อยู่แล้วนะครับ อยากให้คุณเหมือน มั่นใจนะครับ เชื่อมั่นทั้งในตัวคุณเองเลย แล้วก็เชื่อนะครับในพลังงานที่ support คุณอยู่เบื้องหลังนะครับ สิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำนะครับ มันสร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณอยู่แล้วนะครับ กับตรงนี้ที่คุณทำขอแค่คุณต้อง เขาเรียกว่าลุยมันด้วยความรักดีกว่านะครับ อย่าคิดว่าการหาเงินหรืออย่าคิดว่าการทำงานของคุณนั้นมันทุกข์ทรมานหรือมันยากลำบากหรือมัน เครียดอะไรแบบนั้นนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่ายิ่งคุณนะครับ รู้สึกว่าเงินคือพลังงานของความรักมากเท่าไหร่นะครับ ชีวิตคุณมันจะง่ายขึ้นมาก ๆเลยนะครับ คนที่เลือกกล่องไพ่กล่องที่1นะครับ สวัสดีครับ คนที่เลือกกล่องที่2นะครับหิน Amethyst นะครับ เรามาดูกันว่า Angel เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับ คุณได้หมายเลข11 Angel of Chrysanthemums นะครับ แล้วก็มี The Emperor นะครับ หมายเลข 4 ก็คนที่เลือกของไพ่กองที่2เนี่ย ตัวคุณนะครับ หรือ message ที่ผมรู้สึกก็คือ Chrysanthemum มันเป็นลักษณะของสัญชาตญาณไหวพริบหรือสัมผัสพิเศษต่างๆ ตรงนี้ครับ คือคุณมีพรสวรรค์อยู่แล้วนะครับ หรือคุณมีศักยภาพมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ The Emperor ขึ้นมาอีกนะครับ คือช่วงนี้อาจจะต้องสังเกตนะครับ เขาเรียกว่าสัญญาณภายในของคุณสังเกต เสียงอะไรบางอย่าง หรือสังเกต message ข้อความอะไรบางอย่างนะครับ ให้คุณสังเกตดูนะครับ เพราะนั่นอาจจะเป็นลักษณะของ คำใบ้หรือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็ได้เพื่อให้คุณ ไปถึงเป้าหมายที่คุณหวังไว้นะครับ เป้าหมายของคุณ The Emperor ก็อาจจะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าลองสังเกตนะครับ สัญญาณตรงนี้นะครับ หรืออีก message หนึ่งคือ ผมรู้สึกว่าคนที่เลือกของไพ่ของที่2เนี่ย intuition ของคุณหรือสัญชาตญาณของคุณสำคัญมากๆ ดังนั้นไพ่ใบนี้ครับคือการ connect หรือการ reconnect กับตัวตนภายในหรือศักยภาพของตัวคุณภายในนั่นเอง หรือตัวตนที่แท้จริงของคุณให้ได้นะครับ The Emperor แล้วคุณจะ แล้วคุณจะค้นพบนะครับ ศักยภาพหรือค้นพบเส้นทางนะครับที่จิตวิญญาณของคุณนำทางไปในสิ่งที่คุณต้องการได้นั่นเองนะครับ สวัสดีครับคนที่เลือกหินกองที่3นะครับหรือหินลาพิสลาซูรีนะครับมาดูกันว่า Angel เทวดาประจำตัวคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างเป็นคลิปสั้นๆนะครับคุณได้ Angel of Good News นะครับแล้วก็ Six of Wands นะครับโอ้ Good News มากับ Six of Wands เนี่ยผมรู้สึกว่านะครับใครที่ ใช้กฎแรงดึงดูดใครที่มีความปรารถนาหรือต้องการ ปรารถนาสิ่งใดเนี่ย ให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้เลยนะครับให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดได้เลยผมรู้สึกว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆหรือสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณหวังหรือเป้าหมายงานใหม่ new job นะครับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศเลื่อนสาขาเปลี่ยนสาขาเปลี่ยนบ้านใหม่ อะไรต่างๆตรงนี้ของคุณนะครับ มันดีมากๆมันกำลังเข้ามานะครับขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณด้วยนะครับว่าคุณจะดึงดูดเข้ามาได้ไหมดังนั้นนะครับสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนานะครับมันจะเป็นจริงได้อยู่ที่คุณต้องเชื่อในตัวคุณเองด้วยนะครับถ้าคุณอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือโปรโมทนะครับคุณก็ต้อง action ในงานของคุณให้เต็มที่ด้วยนะครับแล้วสิ่งนั้นมันจะเข้ามานะครับขอให้คุณปล่อยวางเขาเรียกว่าปล่อยวางความเครียดปล่อยวางความคิดนะครับแล้วแบบสบายๆกับสิ่งที่คุณต้องการนะครับคือมีระยะเวลารอนะครับแล้วระยะเวลารอเนี่ยก็คือให้คุณได้พัฒนาได้ฝึกฝนนะครับตัวเองต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าคนที่เลือกของไพ่กองที่3อาจจะเป็นข่าวดีนะครับข่าวดีมาในทุกๆแบบนะครับหรือสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ